เอาละนะครับผมก็ขอสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ครับคุณอยู่กับเกมของ Minecraft นะครับกับใน mod นะครับผมที่มีชื่อว่า Anime Adventure นะครับผม part ที่อ่าสิบสาม กันแล้วนะครับโอเคโดยในคลิปนี้นะครับผมก็เรามาต่อดีกว่านะครับกับ Minecraft Anime Adventure เนาะโอเคครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจของ Dragon Ball กันนะครับตามที่บอกเอาไว้นะครับผมในคลิปที่แล้วนะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราเตรียมของกันก่อน เตรียมอะไรวะ <laughs> เตรียมเสบียงแล้วกันครับโอเคอ่าถั่วทรงถั่วเซียนนี่ไม่มีเหลือเลยครับ <laughs> โอเคเพราะฉันก็เอ้ยเดี๋ยวนะผมอยากได้เนื้อนี้มากเลยว่ะเนี่ยเนี่ยไอเนื้อไดโนเสาร์เนี่ยอืมเราใช้เนื้อนี้แล้วกันครับผมมันน่าจะอ่าดีต่อสุขภาพนะครับผมโอเค <laughs> ใช่ไหมเฮ้ยนั่นใครน่ะเฮ้ยนั่นมันซาสึเกะ จนอาจจะจบซีรีส์อยู่แล้วเพิ่งเจอ เพิ่งเจอซาสึเกะนี่แน่เพิ่งเจอซาสึเกะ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 อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหจะมาตีรถตกน้ำโถนะครับ โอเคเออว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาล้างสถานะกันก่อนแล้วกันนะครับโอเคเออว่ะรีบไปอ่านผลโหวตเลยนี่ว่าเดี๋ยวผมไปดูผลโหวตแป๊บนึงแล้วกันครับว่าผลไหนชนะนะครับผมในในอาสามผลนี้นะครับ โอเค ได้ผลโหวตที่ชนะแล้วนะครับผมที่ชนะคือจิกิจิกินะครับของฟูจิโทระนั่นเองนะครับเพราะว่าจริงๆผมก็อยากกินผลนี้นะเพราะว่ามันเป็นผลที่ไม่ค่อยโกงเท่าไหร่นะครับผมเมื่อเทียบกับไอ้พวกสายโลเกียนะครับบางทีสองผลนี้ผมอาจจะเก็บไว้สู้กับบอสของวันพีชก็ได้เนาะโอเคแล้วก็ไอ้นี่เอาไว้สู้กับเพนนะครับมาเรามากินจิกิจิกิกันดีกว่านะครับผมโอเคกินไปเลยนะครับผมนี่ครับมีอยู่อ่าสาม skill แสนโกงนะครับโอเคมันดูกันว่า skill นั้นสามารถทำอะไรได้มั่งนะครับผมเอ่อมีอะไรเนี่ยโอ้โหอ่านอ่านยากมาก <laughs> ซาการิโนเรียวไซอ่ะโอเคโอ้ damage นี่แบบยี่สิบห้าเลยนะครับเนี่ยโอเคเรามาลองดูดีกว่าเฮ้ยชึบเป็น buff เลยครับไม่รู้อ่ะอ่าลองอันนี้อันนี้ด้วยครับอ่าโอ้ชึบโอ้รู้แล้วอันนี้เป็นไอ skill ที่มันเรียก อ่าเรียกเรียกอุกกาบาตนี่เองโอเคโอเคนะครับ ฮะน่าจะเป็น skill เรียกอุกกาบาตนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองอีกรอบหนึ่งดูดีกว่าครับโอเคนี่ไงปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยไว้แล้วรอรอรอมานี่ไงโอ้จริงด้วยครับผมนี่ครับเป็น skill เรียกอุกกาบาตนะครับผมก็ตามที่ผมบอกไปไงครับว่า skill มันเหมือนกับของฟูจิโทระเลยนะครับผมโอเคครับแล้วก็ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย Ferocious Tiger อ่าโอ้ โอ้โห อะไรวะเนี่ยระเบิดเลยครับอืมเหมือนพลังของหนวดขาวเลยว่ะ โอเคกับไอ้นี่อ่าเป็นการเป็นแรงโน้มถ่วงอะเท่าที่ผมจำได้นะคือมันจะทำลายพื้นหรือเปล่าวะเอาทำไมมัน น่าจะต้องไปใช้กับ monster นะครับเนี่ยโอเคใกล้มืดละเดี๋ยวผมรอให้มันมืดก่อนก่อนแล้วกันครับพระอาทิตย์ตกดินเมื่อไหร่มันจะรับขอบฟ้าวะเนี่ย เฮ้ยเอาแล้ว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 พระอาทิตย์จะรับขอบฟ้าแล้วครับผมพระอาทิตย์พระอาทิตย์รับขอบฟ้าเรียบร้อยแล้วแต่ว่า <laughs> โดดปุ๊บแม่งกลับมาทันทีเลยอีเราต่อไปเฮ้ยเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วโอ้โหจังหวะนี้เรียกได้ว่าอ่าพระอาทิตย์นี่หมดขอบฟ้าแล้วนะครับผมใช่ไหมเซลโอเคเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันใช่ monster ไหมครับอ่าแต่เขาอุ้ยอุ้ยใครวะเนี่ย คิริมาโลโอ้ ไอที่มันใช้ไอไออ่าคาถากระดูกไงครับที่ผมบอกโอ้ยไอ้นี่เองนั่นไงนั่นไงเฮ้ยสวัสดีนายอ่านี่ตีได้ตีได้ตีได้ไหนลองดูดิอ่าไอ้นี่ไหมเออชึบโอ้ยระเบิดเลยโอ้โอ้โอ้เฮ้ยจมน้ำชิบหายแล้วชิบหายแล้วต้องต้องพังพัง map อืมตามที่บอกไปครับผมคือไอ้ skill นี้ครับสามารถอ่าเรียกได้ว่าเป็นแรงดึงดูดไงครับเนี่ยครับเรียกได้ว่าอ่าช่วยในการขุดเหมืองได้อย่างดีเลยนะครับเนี่ยทุยโอเคแล้วอ่าฝั่งศัตรูนี่ติด buff ด้วยนะครับเนี่ยโอ้โห ถือว่าเป็น skill ที่โกงมากเลยนะครับผมเอ้ยตก โอเคนะครับ <laughs> โอเคนี่ไงโอ้ยนี่ damage สิบเองนะครับกับอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวน้ำมาน้ำมาอ่อนแรงอ่อนแรงอันนี้คือนี่ไงเออทำไมไอ้นี่มันมันต้องคลิกซ้ายหรือเปล่าวะคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายอุ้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 ยเป็นการคลิกซ้ายจริงๆด้วยครับผมอ๋อไม่ใช่เออเออไอ้นี่ก็คือคืออุกกาบาตนี่หว่ากูหลอนอะไรของกูวะเนี่ย <laughs> โอเคคิดได้มาโลคิดได้มาโลเอาว้าวอีกอีอุกกาบาตมาแล้วเราก็เพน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 ก่อนชึบเอา อุกกาบาตหล่นมาด้านบน what the fuck ชีวิตอีเอ้ยเดี๋ยวโอ้ลงมาโคตรไวนี่ไงฆ่าแป๊บฆ่าแป๊บเก็บงานเก็บงานนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าแบบ พังเฮ้ยเดี๋ยวสนามพังปะเนี่ยโอ้โหสนามแหว่งเลย โอ้ไม่ <laughs> ไปทำลายล้าง map map ซะแล้วครับอืมเรียกได้ว่าเป็นผลที่ค่อนข้างที่จะทำลายล้าง map ได้ดีมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โหใช้กันมาไม่ได้เลยนี่ไงอุกกาบาตออกมา <laughs> โคตรเกรียนมานี่อุกกาบาตเจ้าจงมาอือหือ ตุมตรามบอกเลยว่าเป็นผลที่แบบพลังทำลายล้างนี่สูงมากนะครับลิเซลิเซนี่ไงลิเซตกลงมาซะอ่าตอนตกนี่นี่ก็โดน damage ด้วยนะครับเนี่ยเอาทำไมกูใช้ skill นี้ไม่ได้วะเฮ้ยเวนอุกกาบาตมาอุกกาบาตมาอุอุกกาบาตไม่มาวะอุกกาบาตไม่มาวะเฮ้ยเดี๋ยวมันมาแล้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 วหนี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  <laughs> โอ้ตายเลยเหรอเฮ้ยโอ้โห นานี่บอกได้ไหมแค่ยี่สิบห้าผมแต่ว่าโดนนี่ตายเลยนะครับเนี่ยโอ้โห damage มันเท่าไหร่วะครับเดี๋ยวก่อนนะต้องลองต้องลองต้องลองอ่าไปลองกับใครดีครับ หาหาหานี่ก่อนนี่หาผู้เคราะห์ร้ายลิเซ ลิเซผู้เคราะห์ร้ายโอเครอรอรอเอ้ยมาทางนี้ลิเซมาทางนี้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 ตกมาทีครับลูกบาศลูกบาศเอออุ้ย ตายเลยครับผม โอ้โหทีเดียวตาย เท่าไหร่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น monster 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 มึงใจเย็นนะใจเย็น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 นี่แน่ นี่แน่อุกกาบาตมาเฮ้ยน้ำมันอ๋อไออุ้ยจริงๆด้วยครับผมไอ ไอปุยปุยอ่ะไม่ใช่ใช่ป่าวะเนี่ยเนี่ยไอปุริปุริเนี่ยนะครับเป็นอ่าเป็นเป็นฮีโร่ class S ของวันพันแมนครับผมโอเค เรียกได้ว่าเป็นอ่าฤกษ์งามยามดีครับที่เราจะลอง skill นี้นะครับผมเพราะว่าเลือดมันนี่ <laughs> ไม่เยอะมากเลยนะครับผมมีถึงอ่า อ่าสองพันห้าร้อยเลยนี่หว่าน่าจัดมากเดี๋ยวก่อนไอ้มาโดนี่ขวางทางไอ้มาโดขวางทางขวางทางขวางทางไหนลองดูดิไหนลองดูซิโอเคบินหนีแป๊บ <laughs> นี่หางจุดตูดโอเคมาดิอืมตุ้มตามโอ้โหเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้มันมี เมื่อกี้มันมีสองประสามใช่ไหมก็ประมาณร้อยกว่า damage นะครับผมน่าจะร้อยห้าสิบ damage เลยมั้งเท่าที่ผมอ่าคาดไว้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับสำหรับผลของอ่าฟูจิโทระนะครับผมหรือผลของคิดก็ไม่รู้แหละนะครับ <laughs> แต่ผมว่าน่าจะเป็นของฟูจิโทระนะโอเคเราไปทำภารกิจของนักบอลดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมขอกลับไปเก็บของก่อนก่อนแล้วกันครับ อุ้ยสตามะเกิดว่ะอือหือเดี๋ยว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 เจอเดี๋ยวเจอ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราขี้เกียจสู้กับพี่โรนนะครับผมพี่โรนมาเก่งกันไปครับ <laughs> เลือดเป็นหมื่นเลยพี่โรนเราอ่ะเกิดตรงไหนวะเนี่ยโอ้นั่นไงพี่โอ้พี่โรนอยู่นู่นเองแหมปล่อยไปปล่อยไปนะครับรอบนี้เราไม่อยากยุ่งแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ต้องยุ่งแล้วแหละไอ้ไอ้นี่ต้องยุ่งแล้วแหละโถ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 นี่แน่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 อุ้ยอุ้ยไอ้ยักษ์มาดูกูได้ก็เกิดไปครับอือหือคือเรียกได้ว่าเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนอยู่ใกล้บ้านนี่ห้ามใช้ไอ้ skill พวกนี้เลยครับผมคือโกงมาก <laughs> ถ้าแบบโดนไปกดอุกกาบาตทีนี่คือจบเกมนะครับเรียบร้อยเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะ save save ไว้ด้วยการเอามาใส่ช่องนี้นะครับผมเดี๋ยวกลายเป็นเหมือนไอ้ ไอ้พลังขึ้นเตาอะ <laughs> ที่แบบทำกล่องแตกไปเลยอะโอ้โหโอเคเปิดคาถาสักคาถาเดียวพอชึบ มาทุกพลาดเลยโอ้โหดูดิ <laughs> มาเสียนแล้วอะไอ้ไอ้คาถากระดูกเนี่ยนี่ครับคาถาของอ่าคิเรมาโร่ใช่ไหมนะครับ โอเคน่าจะเป็นของอ่าคิเรมาโร่นะครับผมโอเคเก็บของก่อนแล้วกันครับของเอ่อเอาเอาจริงๆของก็ไม่ค่อยมีให้เก็บนะ อ่าไอ้นี่คือคริสตัลอะไรวะเนี่ย โอ้โหไว้ทำชุดดราก้อนบอลนะครับเนี่ยโอเคอันนี้คือ คือค่าดุรกิกูหายนั่นไงกูว่าละอีปวดหัวอีเป็น skill แป๊บโอเคหายแล้วอ่าผมมีสองร้อยสิบจำได้นะครับผม <laughs> โคตรมั่วเลยโอเคมานี่ครับผมน่าจะมีประมาณนี้นะเท่าที่พอจำได้คร่าวๆโอเคทำไมของทำไมของกูเยอะขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยไม่มีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปถือค้างไว้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีต่อบ้านเรา <laughs> โอเค อ่ะคาถาผมคาถาคาถาเอ่อเอาเป็นน้ำบ้างดีกว่าครับน้ำน้ำกับอะไรดีครับน้ำกับอีอ่าขอเปิดอีกสักใบแล้วกันครับรู้รู้สึกว่าของซ้ำนี่มาเยอะมาก อืมได้อะไรครับได้อะไรโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนี่มันประตูแปดด่านดีกว่า โอ้โหแจมแจมแจมอ่าเป็นประตูแปดด่านของ ชื่อว่าอะไรวะลืมชื่อของอาจารย์เลยวะอาจารย์ไกเออนะครับผมเป็นประตูแปดด่านของอาจารย์ไกนี่มาโอ้โหใช้ได้เลยนี่ครับเดี๋ยวเรามาอ่ามารีวิวก่อนแล้วกันเนาะโอเคอือชื่อประตูแปดด่านบัฟบัฟแล้วใช่ไหมอ่าอ่าเราไปลองฮึบเปิดเปิดยังไงวะเฮ้ยชึบนี่ไงอะไรอ่ะ อ๋อวิ่งเร็วขึ้นเหรอครับน่าจะเป็นวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่าครับอันเนี้ย อ่าอะไรเนี่ย inner gate เป็นอ่าวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่าครับเดี๋ยวกันนะลองดูนี่ดิอันนี้เป็น gate open นะครับผมคืออะไรวะอ่าอ๋อเป็นไงเป็น buff เป็นอ่า เป็นอะไรอะ <laughs> มันก็คือประตูอะผมนี่ครับ gate of open นะครับผมอ่าเป็นการเปิดประตูนะครับซึ่งทำให้เราอ่าตีแรงขึ้นใช่ไหมมันก็เป็นการเปิดประตูนั่นแหละนะครับผมโอเคครับซึ่งรู้สึกว่าจะมีแค่ อ่าสองอันหรือเปล่าครับอันนี้คืออ๋ออันนี้จะเป็นป้องกันใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะผมขอถอดชุดได้ก่อนอู้นี่ไงนี่ไงนะครับเป็น buff แบบอ่าวิ่งเร็วนะครับผมกระโดดสูงแล้วก็ป้องกันกับมี regen เลือดด้วยด้วยนะครับเนี่ยโอ้โห โอเคปิดประตูไงวะปิดประตูปิดเออปิดปิดไม่ได้ <laughs> What the fuck อ่าเออชึบเออชึบอ่าเอ้ยอุ้ยอ๋ออันนี้คือปิดประตูโอเคนะครับมันบอกว่าเป็นโค้ดอประตูงั้นก็กดดอกจันเปิดประตูนี่ฮะผมกดทับปิดประตูแต่ปิดประตูมันก็ไม่ต่างอะไรกับเปิดประตูเลยนี่หว่า What the fuck ชีวิตเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเออเปิดประตูจะมีนี่มาครับก่อนนะเอาจากกักกูหมดแล้วนี่ไง ถ้าเปิดประตูจะมีนี่มาครับเป็นไอ้ strength มาเนี่ยครับผมแล้วก็ปิดก็ strength จะหายไปนี่ครับโอเคใส่กลับไปชึบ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 เรียบร้อยนะครับผมเนี่ยประลองอ่าดูซิว่าอ่ามันจะแจ่มขนาดไหนเราก็เปิดประตูไว้ก่อนอ่าถ้าเปิด ถ้าเปิดประตูว่าเราจะเสียจักระไว้หรือเปล่าวะไม่ไม่มั่นใจไว้ส่วนนี้ โอเคมาเออเราไปลองดูดีกว่าครับผมลองตีใครดีวะอีนั่นไงนั่นไงเดี๋ยวนะ ผมว่าไอ้พวก buff นี่น่าจะมาจากไอ้ไอ้คาถาน้ำมากกว่านะ <laughs> ใช่ไหมแต่ก่อนนะขอลดเสียงด้วยโอเคนะครับผมว่าพวก buff regen นี่น่าน่าจะมาจากคาถาน้ำนะ <laughs> โอเคครับผมเพราะฉะนั้นครับไอ้เปิดประตูกับปิดประตูเนี่ย เอ้ยไอประตูแปดด่านเนี่ยน่าจะช่วยในในเรื่องของ damage นะครับเนี่ยโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับอ่าประตูแปดด่านนะครับผมของไกใช่ไหมน่าจะใช่นะครับผมโอเคมาเราจะไปทำภารกิจกันดีกว่านะครับซึ่งเราสามารถรับตรงนี้เลยก็ได้นะแต่ว่าผมขอไปดูที่เอ้ยอ๋อนี่น้ำ ผมขอไปดูที่บาร์บี้ชิปก่อนครับบาร์บี้ที่เรือบาร์บี้ว่าเราจะสามารถสู้ในนี้ได้ไหมครับเออกูว่าถ้าสู้ในนี้นี่ map นี่มีพัง แมปมีพังแน่นอนเลยอืมไปสู้ด้านนอกดีกว่าครับเอ้ยไม่เอาไม่เอาไหนๆขอลองสู้ในนี้หน่อยดิเอาสักตัวเอาสักตัวมาเอาปุยปุยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสู้ก่อนสู้ขอแปลงร่าง <laughs> ขอแปลงร่างก่อนนะจ๊ะเออเรียบร้อยซุปเปอร์ไซย่าขั้นสองอ๋อในนี้สามารถปล่อยพลังได้หรือเปล่าครับพลังที่เราอุตส่าห์เรียนมาก็ปล่อยได้เว้ยปล่อยได้โอ้โหในเขตของบาร์บี้มันไม่ใช่ safe zone ครับเพราะฉะนั้นน่าจะปล่อยได้นะครับโอเคมางั้นเราก็สู้ในนี้แหละมาชั้นที่หนึ่งครับปุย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 โอ้โหอ๋อโอ้โหปุยปุยนี่ไงปุยปุยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นปุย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 นี่ไงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอือใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวประตูแปดด่านอ่าประตูแปดด่านแล้วตีแรงขึ้นไหมไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้เป็นจำได้เมื่อกี้ไม่ได้โอเคขอลองเรียกโอ้โหถ้าสู้ในนั้นนี้เราก็เสียเปรียบดีครับเราเรียกเนี่ยเรียกอุกกาบาตมาไม่ได้อะกำเลยได้ปะวะไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวขอลองอุ้ยนี่ไงเรียกไม่ได้เรียกไม่ได้โอ้แต่ว่าห้องสว่างขึ้น <laughs> โอ้ผมว่าชั้นบนนี่มีนี่มีพังอะบอกเลยอีปุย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 ไหนนะขอลองจูดิดิโอ้ยสนามโอ้สนามเละตุ้มเป๊ะเป็นเละตุ้มเป๊ะเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปุยปุยกูหายเฮ้ยปุยปุยปุย respawn ไปแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาพลังงานหมดบินไม่ได้อีกอีเอาปุยปุยหายไปไหนวะครับชิบหายแล้วมึงจะบอกว่าปุยปุย <laughs> ปุยปุย respawn ไปแล้วโอ้ไม่อ๋อทำไมกูบินไม่ได้เอาต้องชาร์จชาร์จ energy ก่อนโอเคอ๋อปุยปุยโอ้โหปุยปุยหายไปจริงด้วยเวนโอ้ต้องมานั่งสู้ใหม่เหรอเนี่ยอีโอ้โหสนาม <laughs> กูว่าแล้วไงครับโอเคสู้บนนี้น่าจะโอเคกว่ามั้งครับ <laughs> รู้สึกว่าลงไปสู้ด้านล่างนี้แบบพังเลยผมผลนี่โกงมากเลยเนี่ยมามามาปุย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 ออกมานี่เอาเอาเอาใหม่มาเจอกันใหม่มาเจอกันใหม่รอบนี้เราไม่มีเอ่อเราไม่มีพลังของซุปเปอร์ไซย่าเลยครับเออลืมไปเว้ยโอ้โหลืมไปเลยว่า mod ของดักบอลมันตีแรงชิบหายนี่นะ mod ดักบอลมันตีแรงครับผมต้องระวังต้องระวังหน่อยแล้วโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีเดี๋ยวอยากเจออยากเจอนี่ไงเดี๋ยวทหารเรือมันกวนปุยปุยโดนแล้วล่ะโดนแล้วล่ะปุยปุยโดนอ๋อเออเต็มตัวเต็มตัวตัวแต่ว่าเมื่อกี้มันโดนไม่เต็มตัวถ้าโดนเต็มตัวน่าน่าจะแรงกว่านี้นะครับเนี่ยนี่ไงปุยปุยมีปัญหาอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวอยากเจอเนี่ยโอ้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 ยนี่ไงนี่ไงโอ้เป็นแรงมันตีแรงมากปุยปุยชิบหายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกระเด็นเลยกูฟี่นี่ไงนี่เนี่ยเอ้ยเดี๋ยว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 อีอุกกาบาตมาโอ้โหเจสันเกิดไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเคโอเคจงมาอุกกาบาตโอ้โหเต็มตีนร้อยห้าสิบห้า damage damage เปิดประตูแปดด่านแป๊บเผื่อจะช่วยเอ้ยอันนี้มันบอกอะไรเนี่ยเอามันเปิดประตูเพิ่มได้ด้วยเหรอกดดอกจันเรื่อยๆอู้นี่ไงนะครับคือสามารถกดดอกจันได้เรื่อยๆโอ้มันเป็นอย่างมันเป็นจังซีนี่เองเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วประตู อ่า Gate of เออเดี๋ยวก่อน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 ประตูกูขอกูขอกินอาหารก่อนไอ้ Gate of Pain นี่คืออะไรวะครับเนี่ยมันมันขึ้นมาเขียนว่าว่า Gate of Pain เนี่ย ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันน่าจะเป็นประตูโอ้มี Gate of Limit ด้วยอุ้ยมี buff buff เกียนมาด้วยนี่ครับเป็น buff เอ้ากดไปได้ด้วยเหรอ อ่า อ่าอันนี้คือผมเปิดบททุกด่านหรือเปล่าต้องปิดปิดแล้วเปิดใหม่ <laughs> ปิดแล้วเปิดใหม่โอ้กูงงแล้วน่าจะต้องรอ delay ด้วยนะครับเนี่ยโอเคสู้กันต่อปุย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 โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันตีมัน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 จะตีขี้ขี้นะครับเนี่ยมันจะตีขี้ขี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว buff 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 รู้สึกว่า buff buff กูจะหายโอเคเปิดประตูประตูเปิดเปิดประตูแล้วกินอาหารไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเคกินอาหาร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 แป๊บหนึ่งเดี๋ยวปุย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 นี่ไงนี่ไงโอ้โหร้อยกว่า damage เลยเหรอใช้ได้ทำไมอยู่ดีตีเบาลงไม่รู้เปิดต่อได้ไหมอ่าอันนี้อะไรเนี่ย healing healing โอ้เป็นเพิ่มเลือดเอาชิบหายแล้วปุยปุยตายแล้ว <laughs> โอ้โหไปนั่งอุ้ยยังไงโอ้โหมี buff ด้วยด้วย buff instant heal buff แสนโกงโอ้โหเก็บไว้เก็บไว้ครับงั้นเราจะปิดประตูแล้วก็เปิดประตูหนึ่งไว้ก่อนครับอ่าแล้วแล้วเดี๋ยวรอเราแก้ตายเราจะเปิดประตูสองครับผมโอเคนะตามนั้นนะนี่ครับ <laughs> น่าจะพอช่วยชีวิตตัวเองได้อยู่นะครับเนี่ยโอเคอ่าประตูสองผมเก็บไว้แล้วกันครับโอเคผมจะเปิดประตูหนึ่งเอาไว้นะแล้วก็อ่าใช้ประตูสองตอนเราแก้ตายแล้วกันเนาะโอเคอ่าต่อไปสู้กับเฮ้ยไอพวกทหารเรือนี่มันอยากโดนดีไหมเนี่ยอยากอยากโดนตีไหมเนี่ยอยากโดนดีไหมเนี่ยฮะฮะมานี่อืมเรียบร้อยตายเกลี้ยง <laughs> พลังของผลปีศาจสามารถฆ่าทหารเรือได้นะครับโอ้โหเป็นสิ่งที่แจ่มมากจริงโอเคมานี่เฮ้ อ่ะเรียบร้อยนะครับเราก็น่าจะตีแรงขึ้นหรือเปล่าเนี่ย โอเคมาต่อไปต่อไปสู้กับยาก้นเหรอยายาก้นโอ้ shit โอ้มาแล้วมาแล้วยาก้นนี่ไงนี่ไงไอไอไอสัตว์ประหลาดต่างดาวโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้กากมาก <laughs> กากมากนี่ไงนี่ไงโอ้กระจอกอ่ะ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 เอ้าวิ โอ้สามารถเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือหือกูลืมเลยสามารถผลักศัตรูไปไปไกลๆได้ด้วยครับโอ้โหเพิ่งรู้เหมือนกันเป็นประมาณว่าแบบดึงดูดให้มันไปไกลๆปะหรือว่าไงกูเริ่มงงกูกูเริ่มงงกูเริ่มงงแล้วยากรยากลยากลยากลทุยไม่เกี่ยวยากลยากลตอนนอนไม่เกี่ยวแล้วมุกมุกมุกโคตรแป๊กโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวไปสู้กับอุกกาบาตก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอกินอาหารแป๊บนะจ๊ะอืมเรียบร้อยนี่ไงนี่นะเรามาสู้กันเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะสู้ในที่แคบนี่กูจะสู้ได้ป่าวเนี่ย โอ้โหโคตรเร็วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสู้ได้อยู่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 โอ้โหมันโหดมาก skill นี้แบบโหดมากฟันต่อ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 กระถาน้ำมีอะไรบ้างวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยสโตมี่จำได้ว่าโอ๊ยโอ้ shit โอ้โห holy fucking shit โอ้โหตีแรงขึ้นด้วยอือแต่ว่าจะกะจะกะนี่ลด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 เร็วมากเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยากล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 อื้อลงมาอีกเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้นิสกิไม่เกี่ยวนิสกิไม่เกี่ยวนะโอเคมันมาไงวะ มันมาจากมันมาจากไส้เรียบร้อยแล้วอย่าโกนอย่าอย่าโกนอย่ากอนอ่ะต่อไปสู้กับดาบูร่าเลยครับผมอือเป็นอ่าราชาปีศาจดาบูร่านะครับตามอ่าการ์ตูนเลยนะครับผมโอ้โหดูดิ ขนาดเพิ่งมาสู้อะสนามเละตุ้มเป๊ะหมดแล้ว โคตรเลวโอเคมามาเลยครับผมราชาปีศาจดาบูร่าเบสดาบูร่าไปพี่ดีฮอส โอเคมาเราใช้ไปโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้มันไม่ใช่ขี้ขี้ครับมันไม่ใช่ขี้ขี้ครับเราหนีก่อนนะครับมันเก่งมันเก่งมันมันคนละเรื่องกับไอ้สองตัวเมื่อกี้เลยครับผมโอ้โหนี่ไงนี่ไงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยชิตโอ้โหนั่นไงนั่นไงพลังมันพลังมันมันเก่งมากพลังมันโอ้นี่ไงโดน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 เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูโอเค โอเคประตูแปดด่านโอ้โหประตูแปดด่านช่วยชีวิตเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นสิครับใจเย็นสิปิดประตูก่อนนะปิดประตูก่อนโอเคแล้วก็เปิดเปิดประตูหนึ่งไว้อือหือเป็นการต่อสู้อย่างมีชั้นเชิงครับโอเคเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆพี่เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเปิดประตูแปดด่านต่อโอเคประตูแปดด่านอันที่สองแล้วก็ตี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 ปิดประตูปิดประตูแล้วเปิดประตูเปิดประตูยังไงเนี่ยกูเริ่มงงโอ้ชิตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปไกลๆก่อนได้ปะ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 เดี๋ยวดูเลือดไว้รอดูเลือดไว้ครับรอดูเลือดไว้โอเคถ้าเลือดถ้าเลือดเราลดเมื่อไหร่คือบัฟกูหายแล้ว โอเคตีไปครับตีไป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 เฮ้ยมาแล้วโอ้โหโอเคปิดประตูแล้วเปิดประตูโอเคปิด ปิดไปเปิดปิดเริ่มปิดเปิดเปิดมาปิดไปปิดไปเปิดมากูเริ่มงงเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห bedrock bedrock เบ bedrock กูมาไงเบดแป๊บเดียวถึงเลนโอ้ยเจอน้ำมาโอ้โห น้ำมาน้ำมานี่บินหนีครับเฮ้ยชิบหายแล้วโดนโดนแล้วโดนแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ๋ออย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะใจเย็นนะพี่พี่ใจเย็นดิพี่ผมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะอุกกาบาตจะมาแล้วเนี่ย ไว้เออ กูตายเลย ลืมดูเลือดเฮ้ย เอาตกเมที ไม่เป็นไรจำได้ว่าจิกิจิกิเรายังพอมีอีกผลครับเฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้นี่สู้ได้อยู่นะครับเนี่ยโอเคเอ้ย บ้านกูพังปะวะ ลืมดูเลยโอ้โห ดีนะเป็นคริแบทไม่ใช่ไอ้อ๋อจิกิจิกิยังมีอุ้ยสองผลเลยเนี่ยใช้จนหนำใจกูบอกเลยอ่ามาใหม่มาใหม่ไอ้ดาบูร่าขอให้มันอย่าเพิ่ง respawn ไปครับผมไปที่ชิปโอเคอีราชาปีศาจเจ้าหายไปไหนอ๋อเออบินบินแป๊บบินแป๊บ โอเคครับราชาปีศาจราชาปีศาจดาบูร่าโอเคอยู่ในหลุมนี้ใช่ไหมจำจำได้ว่าว่าเราไปสู้กันในหลุมนะดาบูร่าโอ้โหน้ำมามีน้ำมาดาบูร่าโอ้โหทำไมมึงโกงกูอย่างนี้ล่ะดาบูร่านี่ไงกูกูกูใช้เฮ้ยมันยังไม่เห็นแล้วอ่ะงั้นเราก็อือหือ อุกกาบาตจงมาโอ๊ย อ่าเอ้า ตกมาไม่ถึงเว้ยโอ้โหอะไรวะอุกกาบาตโคตรสมจริงเลย what the fuck ชีวิตอีตกน้ำอีกแล้วโอ้ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูไม่ทันแล้วเนี่ย อีตายอีกแล้วนะครับไม่เป็นไรเรายังมีอีกผลหนึ่งผลผลสุดท้ายเลยครับผมโอเคโอเครอบนี้จะไม่โง่เหมือนรอบที่แล้วหน่อยนะดาบูร่าไอ้ดาบูร่าไอ้ดาบูร่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอ buff ขอ buff ขอ buff รอบนี้นี่กะจะไม่ใช้คาถาไม้นะเนี่ยโอเคดาบูร่าจ๋าเจ้าอยู่ตรงไหนของ โอเคครับเราต้องหาทางสู้อ่ะผมต้องเปิดประตูไว้ก่อนครับเอาทำไมประตูกูเปิดไม่ได้ล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว buff ดิครับ buff สิครับพี่พี่มึง buff สิเอาทำไม buff ไม่ได้วะเขต safe zone เหรอเดี๋ยวก่อนนะขอไปไกลๆก่อนครับเอ่อออกจากเขต safe zone ยังวะเนี่ยน่าจะออกแล้วนะทำไมยังอ๋อ buff ไปแล้วอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยคาถามันขนาดคาถาน้ำด้วยคาถาน้ำด้วยโอเคนะครับ เปิดประตูเปิดอ่าเปิดประตูหนึ่งไว้ก่อนครับผมมารอมันมาเจ้าหายไปไหนไอ้ดาบูร่าไอ้ดาบูร่าเอ้ยจิ๊บ นั่นไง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  นั่นไงนั่นไงโอเคลงไปฟันมัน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 โอ้เชื้อหลบได้ค่ะหลบได้ค่ะ หลบได้ค่ะหลบได้ค่ะหลบได้ค่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูสองแป๊บโอเคสู้สู้สู้ประตูสองได้เวลาสู้ครับผมสู้สู้ปิดประตูแล้วเปิดหนึ่งประตูไว้หนึ่งเปิดหนึ่งประตูเปิดประตูหนึ่งไว้สิเออโอเคสู้ไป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 ตีไปตีไปรัวรัวรัวเดบูร่าเจ้าต้องเสร็จข้าในโอกาสนี้เรียบร้อยแล้วอะเดบูร่า เจ้าต้องตายแรกข้าว่าอือหือทำไมเฮ้ยเดี๋ยวประตูโอเคโอเค แฮ่หลักการนี้ยังใช้ได้ดีเฮ้ยทำไมประตูหนึ่งเปิดประตูอ๋อเปิดประตูหนึ่งไว้ก่อนแล้วก็นี่ไงใช้อุกกาบาตมาครับเราอุกกาบาตตกลงมาอือหือเป็นการสู้ shit โอ้ shit อุกกาบาตมาดิมากที่อุกกาบาตอุกกาบาตมาโคตรช้าเลยว่าจะฟักชีวิตอี คุณผู้ชมครับ <laughs> เมื่อกี้ผมฆ่าดาบูร่าไปแล้ว <laughs> แต่ว่าลืมกดอัดคลิปครับโอ้โหเวนชิบหายลืมไปลืมไปลืมดูว่าตัวเกมมันเด้งโอ้โห อดให้เห็นเลยครับผมว่าเราสามารถฆ่าดาบูร่าได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับโอ้โหถือว่าเป็น combo ที่ไม่น่าเชื่อครับว่าว่า combo นี้จะสามารถฆ่าดาบูร่าได้ครับผมนี่ครับโอ้โห สุดยอดจริงอะนะครับ <laughs> ไม่คิดว่า combo นี้จะสามารถฆ่าดาบูร่าได้ครับผมเป็น combo อ่าหนับแซดบวกกับไอ ประตูแปดด่านนะครับผมแล้วก็บวกกับอันนี้นะครับผมไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถฆ่าดาบูร่าได้ครับผมโอ้โหแต่ว่าแต่ว่าก็ตายไปรอบหนึ่งเนาะเฮ้ยแต่ว่าก็ ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะผมโอ้โหไอประตูที่สองนี่โกงมากครับ <laughs> ไอประตูฮิวมาโคตรโกงเลยนะครับผมแบบฮิวเลือดแม่โคตรเจ๋งนะครับแต่ว่าฮิวได้แค่สิบห้าวิไง ก็คือเราต้องใช้ให้เป็นเนี่ยผมโอ้โหไม่น่าเชื่อว่า แม่ <laughs> รู้สึกอาปลาบปลื้มปิติยินดีทำไม monster มันเยอะจัง monster monster มีเยอะอ่ะนี่ไงโอ้โห ไอ้นอกโลกเลยอ่ะนี่ไงนี่ไงอุกกาบาตมาเออ มีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรเอ้ยทำไมมันไม่มันไม่โอ้ shit ตกใจนะครับผมโอ้โห ถือว่าเป็น combo ที่ผมค่อนข้างตกใจเลยนะครับเนี่ยไอ combo สอง combo นี้เนี่ยโอเคก็ถือว่าเป็น combo ที่สามารถเอ่อพี่พิชิตยอดมารได้นะครับ <laughs> พิชิตยอดมารโอเค warp กลับบ้านดีกว่าครับโอเคครับผมก็อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ประมาณนี้แล้วกันเฮ้ยโอ้โหมาโดอยากสู้เหรอมามาโดมันขึ้นมาลองบนสนามประลองนี่ไงโถไอ้ไอ้แกไอ้แกอยากปะทะ ไอ้แกอยากปะทะโอเคเก็บของไปก่อนนะครับอ่ะอันนี้ถ้าซึมาเกียเจียมครับได้มาตอนที่อ่าโปรแกรมอัดเด้งนะครับผม โอ้เสียดายอ่ะไอจังหวะที่ผมคาดดาบูร่าได้ครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเก็บของไปก่อนครับผมอ่ะโอเคก็ถือว่าเป็น combo ที่ค่อนข้างโอเคนะครับผมแล้วก็ผลต่อไปนะครับผมเหลือแค่สามผลนี้ครับ part หน้าน่าจะกินกุระกุระนะครับผมไปสู้กับเพนหกวิธีนะครับแล้วก็กับโอบิโตะด้วยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าครับคลิปหน้าเราจะไปสู้กับเพนกันดีกว่านะครับผมก็ถือว่าเป็น combo ที่ค่อนข้างดีนะครับผมไอไอประตูแปดด่านกับผลจิกิจิกินะครับผมโอเคครับก็คลิปนี้เราขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมเจอกันคลิปหน้าดีกว่าผมบ๊ายบายครับ
Caroline, Caroline, see Caroline, all the guys would say she's mine.